ใช่แล้วค่ะ ป้าพึ่งอ่ะ เดินแบกเหล็กมาเป็นอาทิตย์แล้วค่ะ จนตัวไหม้ดำเกรียมไปหมดแล้วค่ะ วันนี้ป้าพึ่งก็มาลงทะเบียน เลือกตั้งล่วงหน้านะคะ แต่ระบบล่ม เลยต้องกลับ ต้องเดินตากแดดกลับอีกแล้วค่ะลูก น่าสงสารจังเลย เดินตากแดดไปเดินตากแดดมาจนตัวดำปิ๊ดปี๋และยิ่งดำอยู่ เลยดำไปใหญ่เลยทีนี้ ไปค่ะ เดินตากแดดต่อ ก่อนที่ป้าพึ่งจะมาลงทะเบียนที่เขตพระนครแห่งนี้ ป้าพึ่งก็ได้ไปที่ไปรษณีย์ไทยมาแล้ว เดินตากแดดแล้วก็เดินกลับมาที่เขตพระนครนี้นะคะ เพราะที่ไปรษณีย์ไทยอ่ะ ไม่รู้เรื่อง เพราะว่าเขารับลงทะเบียนด้วย แต่ป้าพึ่งดูใน Google ไม่ได้ บอกให้ไปที่ไปรษณีย์ไทยป้าพึ่งก็ไปมา เดินกลับมาเขตเหนื่อยเหนื่อยค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับสายวัดสังเวชนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาลง ใหม่นะคะ เพราะวันนี้ ระบบล่มค่ะลงไม่ได้ เหนื่อยเหนื่อยปุดๆเลยค่ะทุกคน ไม่ไหวแล้วจะเดิน ถึง ซอยวัดสังเวชไหมคะ อีกแค่นี้เดียวก็ถึงแล้วค่ะ ฮะ ไปขายของเหรอ
ไปงานเนี่ย ตะวันชัยอ่ะ
อ๋อ ทุกคนคะ ทำไมเราเพิ่งจะต้องไปลง ทะเบียนล่วงหน้าเพื่อเลือกตั้งใช่ไหมคะ คนไทยมีหน้าที่ต้องเลือกตั้งนะคะ เพราะวันเลือกตั้งป้าพึ่งไม่ว่างค่ะ ป้าพึ่งก็เลยต้องไปลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อ เลือกตั้งวันที่ 7 นี้นะคะ